จ๊ะเอ๋อ่ามาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับ รายการ Laser Cat Game ที วี ก็มาอยู่กับเกม พอแบงค์มั่ง อืม เป็นเกมมั่งเนาะ ไม่ได้อัดไม่ได้อัดคลิปลงก็ หลายวันอยู่ เดือนหนึ่งได้อะ ไม่ว่างอะไรตอนนี้ ไปติดเกมวอซี แม่งเล่นแบบเป็นเดทแมทนี่หว่า อืม อืม ตายครับ ตาย เออ กระตุก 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 ปั๊มอ้อมหลัง อ่า เออเฮือแพ้เค แพ้เควันหรือเคทูไม่โอกาก อืม ปืนก็หมดแล้ว หากจริงๆแล้วอ๋อมันสร้างห้องไหน อืม เอ้ย อือหือ เกือบตายแล้วแม่ตรู โอ้โอ้ไหนไหนไหน อ้ว ฝาก อืม ขวา ขวามากอ่ะ โอ้ย ไอ้เชี่ย ใครยิงแผ่นกระเบื้องใหญ่ก็ทิ้งนะ โอ้ยที่ระเบิดปื้อ มันมีของดีขายในคลัง ซื้อกันใหญ่ ซื้อกันใหญ่ อ่า เออ อ่ะ เดี๋ยว เออ เสียว เสียวไม่ล้มอ่ะ อ่ะ ตั้งไม้แป๊บ อ่ะโอเคหูฟังก็จะหลุดเนาะ เอ๊ะ คิดได้ไง ก็เอาหูมาหูไฟมาหูมหู เอาไอ้นี่มาเอ้ยเหี้ยกูตายแทนเลยแสบ เอาหูเอาเราไม้มาใกล้แล้วน่าจะดังขึ้นแล้วนะ โอเคถ้าดังเกินไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วย งั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะ ไปเราหลุด หลุดที่วะ หลุดที่ที่หลุดเฉยอะ อืม อืม เออแม่นเหลือเกิน อืม สามสาม ได้สามตายสามก็โอเคก็จังดีนะนี่เป็นปืนถาวรนะก็ ไม่รู้ซื้อมาทำไมแทนที่จะซื้อปืนอื่น ก็ตอนนี้ก็กำลังนั่งทำฉายาอยู่ เอ้ยเชี่ย fuck you ใครใคร fuck you fuck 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 มากครับตอนนี้โอ้โหเกือบตายตาย อะไรวะ อะไร เฮ้ยมันมาลอยหลังนายยังไม่รู้เลยอะ คิสแบ็กด้วย อืม อืมมันทำไมจริงอะไรจริงก็ทำได้ เฮ้ยชิบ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 โอ้โห double ถึงกับ double กันเลยทีเดียว โอ้ จบแล้วชีวิตนี้ไปเล่นห้องอื่นดีกว่า เล่นด่านวางระเบิด อืม ด่านนี้ก็ได้โอ้ยเชี่ยยามยามยามยศกะโหลกไม่โง่ เข้าไปให้เขาปั๊ม ควายเปล่า นี่มันต้องอย่างนี้ เข้ามาชนะเฉย เข้ามาชนะเฉยเลยอ่ะ อ่าเข้ามาเข้ามาชนะเฉยอ่ะ อ่าเข้ามาชนะเฉย มาทางนี้ให้โดนยิงเหรอวะ คิดได้ไงครับคิดได้ไงมาทางนี้ให้โดนยิง คิดเออคิดได้ กรูคิดได้ไงกรูคิดได้ไง เฮ้ยชึบชึบชึบ เอาอือหือเกลียดว่ะ วางที่หนึ่งไม่ยอมวางที่หนึ่งได้ไงเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ ลอยหลังมาดิเอ้ยเฮ้ย ฟัก เออไปกู้ระเบิดเออ สวย สวยสวยสวยพ่อง
Mission success.
อ๋อ อ๋อฮะฮะ เออมาทางนี้ก็ตายดิไม่เล่นปล่อยแบงค์นานแล้วโอ้เบอร์ว่ะ หาจากที่ห่างหายไปนานกับการเล่นไฟแบงค์ไปติดวอซีมากเกินไป ปุ่มเปิมนี่แบบอืมถึงกับหลอนก็เลยทีเดียวอุ้ยอุ้ยตกใจอู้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  อืมเสียมารยาทว่ากำลังปาระเบิดไปแม่ง บ้านไม่สั่งที่บ้านสั่งสอนเลยนะฮะ ฮะ ตุ้มว่าอืมเกือบตาย เกือบตายเกือบชิบหายแล้วมีแต่คนใช้อักเนาะ มองข้างบนไหมเออแต่มันก็ฆ่าได้ เราเข้ามาตายศูนย์ได้ศูนย์ตาย ศูนย์ได้ศูนย์ตายสองทุเลศไหมทุเลศสิ บางครั้งก็แบบเออ เกรงใจบ้างไงให้คนอื่นเขาได้แบบเออได้ใจไปก่อนอย่างงี้เออ เออเออคนอื่นก็ได้จะได้ใจไปก่อนอ้าวดูนะครับ ชึบ เราเป็นนักโดอัก เปล่าหรอโอ้โอ้โหกับกับเอ้ยระเบิดจะมายิงถังนั่นไงว่าแล้วจะกดชิปทำไมนะฮะ โอ้ กดชิปทำไม แน่ควายแกกดชิปตัว วัดเลยนะอะไรเงี้ยกดชิปไปแล้ว อืม เจ็บปาก เจ็บเหงือก อืม ร้อนเชียวทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งเย็น อ่า เราจะเข้าไปอยู่ในตู้ไปรษณีย์ เนี่ย กูแหลกเวรกรรม เออเหอะมีการแหลกด้วย มีการแหลก มีการแหลกด้วย ขึ้นไม่รอดแบบ อืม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 อุ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว แต่เลื่อนไม่ทัน อืม ควาย <laughs> ไม่มองไม่เห็นอะ
Bomb has been planted.
เขามารู้จักฉันให้มากกว่านี้
Bomb defused. Win.
ชนะอยู่ดี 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 อ่ะ อ้าววันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะเจ๊ ก็มาเจอกันใหม่ได้ในครั้งหน้านะ โอเค บ๊ายบาย